กุหลาบแดงคือรักที่ปักอก กุหลาบตกคือรักที่จางหาย กุหลาบช้ำคือรักที่ปางตาย กุหลาบตายคือรักที่ถูกลืม
おはよう、こんにちは、おやすみ。 September、調子はどうだい？ちゃんと学校行ってるかい？あたしはね、ぶっちゃけ学校とかクソくらいだと思ってたよ。明日学校に行きたくないと思った君へ、大丈夫、大人は楽しいぞ。
มาเล่นผวนคำกันนะน้องแบม ได้ครับพี่แบร์ชายเมียง เชียงใหม่ ชายเรียง เชียงราย ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
เล่นอะไรกันอะ
มุกนี้ตั้งแต่ปสองอ่ะ งั้นเอาใหม่ จัดไป ชายชอบ ชอบใจ ชอบคุณหึอันนี้ผวนไงอ่ะ ไม่ต้องผวน ชอบคุณก็คือชอบคุณไง ไม่ทันตั้งตัวเลย
เฮ้ย ได้มา
พี่เป็นใครอ่ะ เอ้า นี่พี่แบร์เอง พี่ใช่ใครของจนหรือเปล่า ใครของจน คนของใจไง
คนของใจว่าซาน
เก่งขนาดนี้ต้องให้โล่ละ โล่อะไรครับ โล่นะเด็กงัก รักนะเด็กโง่ อุ้ย
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า